สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิป สูตร ตัวช่วย งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับสามตัวในงวดนี้นะครับไม่ทราบว่าเลขมันจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เลขที่คัดมานะครับเด่น สี่นะครับแปด เก้า ลองมาติดตามดูนะครับในสูตรตัวช่วยสูตรนี้นะครับ เราจะได้ตัวชุดเดียวชุดไหนนะครับ สามตัวไม่ทราบว่ามันจะมาครบกันหรือเปล่านะครับสี่ แปด เก้านะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณครับ ครับสำหรับแนวทางของตัวเลขในชุดนี้นะครับอาจารย์ก็นะครับจะนำเลข เพียงระยะแค่นี้นะครับมาให้คุณชมนะครับเพราะเป็นเลขกำลังแรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราจะใช้ตัวของเขาเองนะครับมาบวกตัวของเขาเองนะครับมันก็จะได้ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าสูตรนี้นะครับมันไม่ใช่สูตรผสมนะครับมันเป็นสูตรตัวของเขาเองนะครับก็เราก็จะหาตัวช่วยคือหลักร้อยเข้ามาเสียบเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองมาติดตามชมเลยนะครับ ทุกชุดนะครับที่อาจารย์ทำไปนะครับมันเป็นเลขในที่เราจะต้องทำ คุมนะครับหลายแนวหลายช็อตนะครับ ตัวแรกนี่เลขตัวบนนี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะชี้แจงหน่อยนะครับคุณครับคือเลข สองตัวนะครับเลขสองตัวล่างนะครับนี่ก็คือสี่ สองเราจากงวดนี้ขึ้นไปนะครับนับจากนี้ขึ้นไปก็หกงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดเท่านั้นที่เรามาตั้งนี่นะครับจนกระทั่งถึงงวดนี้สอง แปดเราเพิ่มเป็นศูนย์อย่างนี้นะครับคือบวกย้อนกันก่อนนะครับและจะเอาตัวนี้นะครับมาบวกกันอีกทีหนึ่งคือเป็นตัวของเขาเองนะครับแต่ใช้คนละแนวทางนะครับมันจะได้สองตัวทันทีนะครับและเรามีสูตรตัวช่วยคือได้สามตัวนะครับ หลังจากที่มันเข้ามาสองตัวสองตัวแล้วก็มาเข้าสามตัวในในชุดท้ายๆนี่นะครับก็คิดว่ายังคงไม่หนีนะครับ ตัวนี้เราบวกได้กันอย่างนี้นะครับร้อยกันและได้สี่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับระหว่างห้ากับเจ็ดนะครับตัวนี้มันออกไปที่ห้านะครับเลขมันต้องเขาต้องใช้สองตัวนะครับถ้าตัวเดียวมันพยายามจะหลุดอาจารย์ก็เลยพยายามทำมาแบบนี้นะครับสองตัวมาตัว นะครับตัวล่างเราได้อะไรนะครับ ก็ตัวของเขาเองนี่แหละครับเอาสี่ สองมาตั้งแต่เราบวกแบบนี้นะครับ สูตรนี้ก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ เรายังใช้ประกบอยู่นะครับเราได้หกใช่ไหมครับเนี่ย สองบวกทีนี้เลขนะครับมันจะออกนะครับระหว่างแปดกับสี่เท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับแปดกับสี่นะครับก็ผลปรากฏนะครับเลขมันก็ออกไปในตัวนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยคุณครับมันออกที่ อ่าถ้าใช้ตัวช่วยของเราก็คือศูนย์ สี่ใช่ไหมครับเนี่ยศูนย์ สี่เลยนะครับเนี่ยศูนย์ สี่แล้วก็ห้ากับเจ็ดมาเสียบเท่านั้นเองนะครับมันก็ถูกเลยนะครับ ห้ ศูนย์ สี่แบบนี้เลยนะครับ ห้าศูนย์สี่นะครับแล้วก็ดู งวด ถัดมานะครับคุณครับ งวดถัดมาเราได้ศูนย์นะครับศูนย์กับสองนะครับผลปรากฏเลขตัวนี้เราอาจารย์วงตรงนี้เลยนะครับพอเรารู้แล้วนะครับมันออกศูนย์นะครับศูนย์ตัวนี้ไม่มานะครับแล้วมาดูตัวนี้นะครับเราได้อะไรนะครับ เราร้อยกันได้สี่นะครับสี่ ห้าเนี่ยครับมันชนแล้วนะครับห้าทีนี้เก้านะครับมันไปล่างนะครับตัวนี้นะครับอ่าเก้านะครับห้ากับสี่มันได้เก้านะครับตัวนี้เราดึงออกมามันมีห้าสามนะครับเนี่ยห้าสามนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับดูดูนี่ครับห้าสามนะครับเราก็เอาศูนย์กับสองมาเสียบนะครับเอาศูนย์กับสองมาเสียบนะครับตัวเสียบตัวห้าสามนะครับคือเราใช้ตัวช่วยนะครับ เอ่อเรามีตัวช่วยขึ้นมานะครับมันมันแบบนี้เลยนะครับ ก็เลขมันก็ออกไปที่อะไรครับ ห้า ศูนย์ สามแบบนี้เลยนะครับห้าศูนย์สาม นะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเลขที่นะครับมันออก ตัวบนนี่เราได้อะไรนะครับเนี่ยเราร้อยกันใช่ไหมครับตัวนี้ได้สามนะครับสาม สี่นะครับสี่ ห้าหกเนี่ยระหว่างสี่กับหกนะครับตอนนี้เพื่อนยืนตัวบนอยู่นะครับก็ออกไปที่อะไรครับตัวนี้มันออกที่ อ่าออกหกครับขออภัยครับออกหกครับอ่าสี่ไม่มานะครับออกหกตัวล่างนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูก่อนนะครับเราวงไว้ก่อนนะครับเพื่อการสับสนเรานะครับ ได้หกใช่ไหมครับระหว่างสี่กับหก แล้วมาดูตัวล่างนะครับเราได้อะไรนะครับแล้วก็บวกย้อนร้อยกันดูนะครับ ได้เจ็ดนะครับได้เจ็ด ได้หกนะครับแล้วก็ได้สาม นี่นะครับเนี่ยเราจับยังไงก็ถูกนะครับถึงแม้ว่าเราจะดึงอ่าไม่ออกนะครับในสูตรตัวนี้นะครับใบเล็กของเรามันไม่มีนะครับมันไม่มีหกสามนะครับก็งวดนี้เราก็จับตัวนี้กันก่อนนะครับเราใช้ตัวช่วยไม่ออกก็จริงอยู่แต่เราได้สามตัวแล้วใช่ไหมครับเนี่ยมันออกไปอย่างนี้เลยนะครับเราก็จับสี่ หกนะครับแล้วก็สี่ สามใช่ไหมครับแล้วก็หก หกแล้วก็หก สามนะครับมันออกไปตัวนี้เลยนะครับเนี่ยออกหก สามคือมาด้วยกันนะครับบางครั้งมันออกที่สาม สาม หกนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้เลขล่างเราถูกนะครับคุณครับสอง หนึ่งนะครับแปด เก้านี่เราก็ถูกนะครับเลขล่าง สำหรับงวดนี้นะครับที่มันออกอ่าอะไรครับศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับลองมาดูนะครับว่ามันจริงหรือไม่นะครับเลขทุกแนวที่กระผมทำขึ้นมานะครับก็เพื่อแผ่ท่านด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะครับคุณครับเราได้เจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดนะครับเจ็ด แปดนี่นะครับแปดเขาไม่มานะครับแปดไม่มามันก็ต้องเก้าและก็ศูนย์เนี่ยนะครับระหว่างแปดกับศูนย์นะครับมันก็ออกที่ศูนย์นะครับ ออกที่ศูนย์ออกที่ศูนย์เลยนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับมันวิ่งมาหาตัวล่างเราได้อะไรนะครับศูนย์ หนึ่งกับอ่าสองนะครับเราบวกกันก็ได้สามนะครับได้สาม ทีนี้เราเอาบวกสามกับหนึ่งมันได้สี่นี่นะครับเนี่ยคือเป็นตัววิ่งของเขาแล้วนะครับเนี่ยมันใช้ตัวบนวิ่งนะครับเจ็ดตัวนี้ไม่มีนะครับเจ็ดตัวนี้นะครับไม่มีพอเข้ามาออกงวดที่จะถึงยังไงครับมันเลขเนี่ยเขาวางเอาไว้อย่างนี้นะครับคุณครับเนี่ยออกนี้เลยนะครับเนี่ยศูนย์สี่ตัวช่วยของเราดึงออกนะครับงวดนี้เราดึงอ่าศูนย์สี่ออกมานะครับบางครั้งนะครับสังเกตตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยเรามีอีกสูตรหนึ่งอยู่แล้วนะครับหนึ่งสี่นะครับที่อยากจะให้คุณชมนะครับบางครั้งมันมันอย่างนี้นะครับสูตรตัวนี้บางทีมันเนี่ยมันไปบนเนี่ยไหมครับเนี่ยมันหนึ่งสี่เลยนะครับเราต้องเอาบางครั้งเราต้องเอาตัวช่วยมาผสมกันใช่ไหมครับเพราะเราถอดตัวนี้ออกมามันมีศูนย์สี่อยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยศูนย์สี่เลยนะครับก็มันก็ออกไปเลยนะครับเนี่ยบางทีไม่เอาเลขล่างขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเราหาตัวไหนไม่ได้เราก็ลองใช้เลขล่างดูนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับหนึ่งกับสองเนี่ยนะครับมันเข้าสามตัวอยู่แค่นี้เองนะครับมันออกที่อะไรครับศูนย์สี่หนึ่งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สี่บนสี่ล่างเลยนะครับก็ใช้ใบเล็กของเรานะครับบางครั้งมันก็ถูกเลยนะครับออกสี่หก หกสี่เลยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับอลองมาดูนะครับลองมาติดตามดูสูตรนี้กันดูนะครับบางทีอาจจะถูกใจท่านบ้างนะครับถ้าถูกใจแล้วก็ค่อยเอานำไปพิจารณานะครับถ้ายังไม่ถูกใจก็คุณครับเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเงินทองเราหามาด้วยความลำบากนะครับคุณครับการที่จะเสี่ยงโชคนั้นก็ต้องมีความหวังและก็ต้องเห็นความจริงๆนะครับเราทำกับมือของเราเองได้หรือท่านคิดไม่ได้ก็อาจารย์นี่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องที่จะมาอะไรแบบท่านให้ท่านต้องนะครับปวดเสียนเวียนเกล้าหรือเอาสิ่งที่ อะไรที่ตรวจสอบไม่ได้อย่างนั้นนะครับคุณครับของเรานี่มันแน่นอนนะครับคือทำเองแล้วก็คิดเองอย่างท่านคิดเองเป็นแล้วตอนนี้ท่านก็เก่งกันเยอะแล้วนะครับ เราได้แล้วนะครับงวดที่แล้วเนี่ยเราได้หก คุณครับสังเกตดูนะครับบางครั้งนี่มันซ้อนกันอยู่อย่างอย่างนี้เลยนะครับนี่แล้วหกแล้วก็เจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยเจ็ด เจ็ด แปดกับเก้านี่นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันอยู่รวมกันหมดแต่เราไม่สนใจนะครับเราสนใจแค่เจ็ด เจ็ดกับเก้านะครับก็เก้าเขาก็ไม่มานะครับเนี่ยเก้าตัวนี้ไม่ออกนะครับ อ่าแล้วแล้วก็มาดูตัวล่างอ่าเราดูตัวล่างเลยนะครับเพราะเรารู้ว่าเจ็ดกับเก้าแล้วนะครับแล้วก็มาหาตัวนี้อีกตัวหนึ่งเราได้อะไรครับศูนย์ อ่านะครับแล้วก็หก แล้วก็เอาหกไปบวกกับศูนย์นี่นะมันได้หกเนี่ยนะครับคุณครับน่าเสียดายมากเลยนะครับเลขตัวนี้นะครับ อาจารย์ทำสูตรแต่ละสูตรนี้บางทีแล้วเอาเอาสูตรตัวเก่าๆเรามาผสมกันเนี่ยมันไม่ถูกเราก็เสียดายนะครับเอาจับสูตรง่ายๆมาอย่างนี้นะแล้วจับได้เจ็ดหกหกตัวเดียวเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับแล้วตัวช่วยของเราเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะครับมันได้หลักร้อยเลยนะครับมาเสียบเลยนะครับมันถูกสามตัวเลยนะครับ งวดนี้ก็ขอให้มันเดินต่อนะครับเป็น นิมิตที่ดีของเราแล้วนะครับเงิน ทองนะครับจะไหลมาแล้วนะครับคุณครับถึงแม้เราต้องเผชิญกับความลำบากนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องของเรานะครับทุกที่นะครับตอนนี้เอาใจช่วยนะครับคุณครับเพราะว่ามันน้ำท่วมข้าวของเก็บกันไม่ทันเลยนะครับหลายที่หลายแห่งหลายจังหวัดอาจารย์ก็เคย พูดในคลิปไปแล้วนะครับให้เตรียมพวกไฟแช็กพวกเทียนไขอะไรเอาไว้นะครับบางครั้งมันมาเราไม่มีไฟจะใช้อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ได้ใช้ได้นะครับเป็นประโยชน์นะครับอาจารย์นะครับคำโบราณที่นะครับคุณตาคุณโบราณนะได้บอกเอาไว้นะครับคุณครับ บางครั้งนี่เราน่ากลัวมากนะครับอ่าตัวนี้เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำตัวช่วยให้ให้เห็นนะครับอ่าตัวช่วยให้เห็นนะครับอ่าแล้วเราจับตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำตัวช่วยสามตัวเลยนะครับให้ดูนะครับ อ่าอย่างช่วงสูตรที่เราคิดไว้ว่าตัวช่วยเนี่ยมันมาจากตัวไหนนะครับบางครั้งถ้ามันยังเดินต่อนะครับเราก็คิดว่าเราจะ มีโชคกันในงวดนี้นะครับคุณครับ เราร้อยกันได้อะไรครับหนึ่งกันยายนนะครับลองดูนะครับเราได้แปดใช่ไหมครับแปดนะครับเนี่ยแปด แล้วได้เก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะครับเนี่ย ระหว่างนะครับคุณครับระหว่างเก้ากับหนึ่งนะครับเนี่ยเก้ากับหนึ่ง วันนี้อาจารย์วงไว้สองตัวนะครับคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพลาดนะครับพอเลขเขาออกแบบนี้นะครับแต่สังเกตดูนะครับเนี่ยสองตัวอ่ามันขึ้นไปสองครั้งใช่ไหมครับเนี่ยห้าแล้วก็มาศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าหรือเจ็ดจะมาหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกนะครับถ้าเจ็ดหนึ่งมานะครับท่านอาจารย์ก็ลงไปแล้วนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้านะครับ ถ้าหากว่าเขายังย้อนแบบนั้นนะครับเราก็ไม่รู้แล้วเรามาดูตัวล่างก่อนนะครับว่าเราได้อะไรนะครับ ตัวล่างแล้วก็บวกร้อยกันเลยนะครับเราได้ที่ศูนย์นะครับศูนย์ แปด แปดนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันอย่างนี้เลยนะครับมันไม่มีตัวเลือกเลยนะครับมันไม่มีตัวไปอ่าไม่มีตัวไปยังไงครับถ้าสูตรตัวนี้เราพูดถึงมันยังเดินต่อนะครับเพราะช่วงนี้มันเดินอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย งวดนี้มันโชคดีนะครับเราได้แบบตัวนี้เลยนะครับเพราะเบอร์มันมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับมันก็คือได้ตัวเดียวนะครับข้างล่างนี้อ่านะครับข้างล่างก็คือตัวนี้ตัวเดียว ทีนี้เราจะจับเอาไว้ยังไม่ประมาทนะครับเราก็จับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลองจับให้ดูนะครับคุณครับจับไว้ตรงนี้เลยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันเลยนะครับเราก็เอาเก้าเลยนะครับเก้าอ่านะครับเก้า อ่านะครับแล้วก็หนึ่งแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเพราะมีตัวล่างตัวเดียวนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับเนี่ย เราก็ใช้แปดตัวเดียวเลยใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย อ่าไม่ทราบว่ามันจะออกหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่ง เก้าแปดหรือแปดเก้านะครับคุณครับอ่านะครับอ่านะครับแล้วทีนี้เราก็จะหาตัวช่วยของเรา นะครับตัวช่วยเรามาจากตัวไหนนะครับ อ่านะครับคุณครับขอให้นะครับอ่า สูตรตัวนี้นะครับใช่ด้วยนะครับเพราะว่าเลขมันอ่ามันก็ทำได้อย่างนี้นะครับมันก็ออกแบบนี้จริงๆนะครับ ตัวช่วยของเรานะครับเราจะยกขึ้นไปนะครับ อ่ามันเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่งวดในกำลังนิ่งๆนะครับจากตัวที่เข้าเข้าไปตรงนู้นนะครับมันมันขึ้นลงนะครับสองตัวบางครั้งก็สามตัวมาไม่เอาเราเอาแค่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอย่างนี้นะครับเราจะใช้ตัวไหนนะครับสำหรับตัวช่วยนะครับตัวช่วยนะครับที่พยายามขึ้นโลโก้ซะสวยหรูอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้นะครับมาด้วยนะครับให้มาด้วยนะครับให้มาด้วยนะครับตัวช่วยนะครับก็ลองดูนะครับเราเอามาจากสูตรไหนสูตรนี้อาจารย์ก็ลงไปหลายครั้งแล้วนะครับคุณครับเราเอาเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนตัวขึ้นบนขึ้นไปนะครับเราจะได้เห็นตัวช่วยเขานะครับก็คือสูตรตัวนี้เลยนะครับ อ่าเลขอ่าชุดนี้นะครับที่ออกอะไรครับ ให้ออกสามสามหกนี่นะครับมันสี่งวดนะครับเราจะให้มันออกสามหกแล้วก็ต้องเอา ย้อนขึ้นไปตัวนี้นะครับก็เอาห้าสามศูนย์นี่มาตั้งเลยนะครับอลองดูนะครับ ตัวนี้มันออกไปอะไรครับเดี๋ยวเอาตัวแดงหรือไม่แดงก็ได้นะครับมันออกไปที่ แปด หกเจ็ดอย่างนี้เลยนะครับคุณครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ชมนะครับว่าอาจารย์ดูสูตรหวยอาจารย์แล้วมันสบายอกสบายใจรวดเร็วนะครับ ไม่ไม่ <laughs> ขอบคุณครับแล้วห้าสามศูนย์มาตั้งเลยนะครับเราตั้งไว้เลยนะครับห้า ศูนย์สามครับมาพูดกลับอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้เรามาตั้งไว้เลยนะครับสาม นี่เป็นตัวช่วยของเรานะครับสามสามหก แล้วก็งวดนี้ก็คือศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็แปด หก เจ็ดนะครับที่เราจะใช้งวดนี้นะครับสี่งวดเอาตัวช่วยของเรานะครับตัวเดียวเลยนะครับมันเข้านะครับมันเข้าตัวเดียววิ่งวิ่งสุดยอดเลยนะครับลองลองดูนะครับ เราก็บวกเขาเองเลยนะครับนี่สูตรโบราณนะครับเนี่ยบวกเขาเอง บวกตัวเขาเองเลยนะครับ ศูนย์สี่หนึ่ง แปดหกเจ็ดอย่างนี้นะครับ เรามาดูนะครับ บวกตรงๆกันนะครับได้หก ตัวนี้เราได้ศูนย์นะครับตัวหน้าเราก็ได้ศูนย์ เราได้ศูนย์นะครับศูนย์กับหก นี่นะครับเขาไม่มีตัวเลือกเลยนะครับคือเราได้สามหกไว้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยทีนี้มันไม่ได้ออกหกสองตัวนะครับมันออกสามสองตัวนะครับก็พยายามด้วยนะครับเลขบางครั้งนะครับคุณครับเราก็บางครั้งเราถ้ารู้ว่าเลขมันจะเบิ้ลเนี่ยเราเอาสองตัวเลยนะครับเลขคือได้สองตัวนี้ก็มีหกหกสามหรือสามสามหกนะครับเลขมันเบิ้ลนะครับอ่าแล้วมาดูงวดนี้นะครับอ่างวดนี้เราได้อะไรนะครับ มันก็สูตรแบบสูตรบางสูตรนี่นะครับคุณครับตัวนี้เราก็เราหาหนึ่งไม่เจอแต่หนึ่งมันก็ที่อาจารย์ให้ดูอยู่แล้วนะครับมันไปเข้ากับสูตรอ่าสองตัวของเราใช่ไหมครับอ่าบางครั้งมันเนี่ยอย่างเงี้ยมันบนมันล่างอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราได้หนึ่งสี่ตัวนี้เราได้ศูนย์สี่อย่างเงี้ยนะครับบางครั้งเราเรามองดูนะครับในสูตรแล้วก็เช็คพยายามสูตรที่อาจารย์ลงไปนะครับคุณครับเนี่ยได้สอง ได้หกนะครับแล้วก็ได้หก อ่าเราได้แต่ตัวหน้าเราได้สองนะครับตัวท้ายเราได้แปดนะครับเนี่ยเราวิ่งที่ศูนย์เลยนะครับทีเนี้ยมันเจอเพราะใบเล็กของเรานะครับมันมีศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่หมดนะครับมันก็ไม่มีสี่หนึ่งนะครับงวดนี้อาจารย์ก็เลยสับสนนะครับก็เลยไปจับอ่าหนึ่งศูนย์สี่นะครับท่านก็ถูกพอสมควรนะครับงวดที่แล้วเราได้สามตัวนะครับงวดนี้เราอาจจะได้สามตัวอีกนะครับเราได้ตัวไหนนะครับสำหรับตัวช่วยของเรานะครับ อ่านะครับเราก็ลองบอกบวกกันเลยนะครับตัวนี้เลยนี่นะครับมันตัวนี้มันได้ศูนย์สี่ใช่ไหมครับเนี่ยศูนย์สี่ ศูนย์สี่แล้วก็มาเอาตัวล่างเราศูนย์นะครับตัวล่างเนี่ยศูนย์นะครับงวดนี้นะครับตัวบนเราได้เจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดมันมีเจ็ดหกแล้วก็ มันไปไม่ได้คือได้ตัวเดียวเจ็ดหกนะครับถ้าเอาสูตรนี้มาผสมกันแบบนี้นะครับท่านครับอันนี้เรามีเฮกันแล้วนะครับเราใช้หนี้ใช้สินเขาหมดแล้วจริงๆนะครับ เราได้ศูนย์ใช่ไหมครับ แปด สองนะครับ อ่าเราร้อยกันตัวนี้ได้ศูนย์นะครับ ตัวนี้เราได้แปด เนี่ยคุณครับเราได้แปดตัวเดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ยเราก็เอาจับเจ็ดหกเอาไว้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเราจับอ่าหกเจ็ดหรือเจ็ดหกก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วก็แปดตัวนี้ขึ้นมาเสียบอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยแปดตัวเดียวเลยนะครับเนี่ยมันก็ถูกเลยนะครับถูกตัวนี้เลยนะครับเสียบขึ้นหลักร้อยเลยนะครับ งวดนี้ก็ลองเอาตัวนี้ขึ้นไปเสียบดูนะครับบางทีเราอาจจะถูกตรงนะครับคุณครับ อลองดูนะครับเราได้อย่างนี้แล้วนะครับตัวบนเราได้เก้ากับหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็ตัวที่สองเราแปดตัวเดียวมันไม่ไม่มีตัวเลือกนะครับก็ขอให้แปดตัวนี้นะครับอยู่เถอะนะครับอยู่เถอะนะครับขอเถอะนะครับ ขอวิงวอนด้วยนะครับนี่นะครับให้ท่านมีโชคกันทุกๆท่านนะครับ เพราะท่านมีเจตนาดีกับทางช่องนะครับท่านก็สั่งสมุนไพรกันเป็นเนืองๆคุณครับสมุนไพรนะครับมันไม่ไม่ใช่โบราณนะครับมันเป็นสมุนไพรแนวสมัยใหม่นะครับซึ่งประกอบไปด้วยเห็ดหลินจือเถาวัลย์เปรียงทองพันช่างอะไรต่างๆนี่นะครับผ่านอย.อะไรเรียบร้อยแล้วไม่มีการขมไม่มีการอะไรนะครับเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะครับคุณครับ ทางบริษัทเขาพยายามเน้นด้วยเครื่องเครื่อง เครื่องจักรการผลิตทันสมัยนะครับ ปลอดภัยทุกอย่างนะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับพวกสารสเตียรอยด์อะไรไม่มีแน่นอนนะครับ สองตัวนี้สี่นะครับตัวท้าย เราจะได้ตัวช่วยอะไรครับดูนะครับ อ่าสองกับสี่เป็นหกนะครับ หกกับ อ่าหกกับสองนะครับหรือสองกับหกเราได้แปดใช่ไหมครับ นี่นะครับตัวช่วยของเราก็คือสี่ตัวเดียวเลยนะครับสี่นะครับสี่เลยนะครับสี่เลยนะครับทีนี้เราเอาสี่นะครับขึ้นมาเสียบเลยนะครับอย่างแปดงวดที่แล้วนี่เรามาเสียบตัวนี้มันถูกตรงใช่ไหมครับงวดนี้เราเอาสี่มาเสียบอย่างเงี้ยนะครับสี่นะครับ แล้วก็สี่ตัวนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้หรือไม่นะครับคุณครับก็โปรดด้วยนะครับโปรดโปรดพิจารณานะครับ อาจารย์นะไม่รู้หรอกนะครับเลขก็ทำไปตามสูตรตามที่อาจารย์เคยใช้มานะครับมันก็ถูกจริงๆนะครับ มันก็ถูกจริงๆนะครับท่านก็ลองเช็คดูนะครับในช่องให้แม่นๆของเรานั้นนะครับ มันถูกตลอดนะครับก็ไม่ถูกล่างก็ถูกบนบางอาจก็จะผิดบ้างถูกบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของสูตรนะครับเพราะสูตรเรานำมาใช้บางครั้งสูตรอย่างเช่นห้างวดที่แล้วเนี่ยมันไหลมาเป็นหกใช่ไหมครับอ่างวดนี้มันหนึ่ง สอง สามนะครับทีนี้มันมาติดหนึ่งตัวนี้นะครับ หรือสองจะมานะครับหรือสามจะมาเราก็ไม่รู้เพราะเราจับคุมไปแล้วนะครับ ก็ขอให้สูตรนี้นะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นที่จะให้ท่านได้ได้เอาไปนำไปพิจารณานะครับเพราะเลขมันได้สามตัวแบบนี้นะครับอย่างงวดที่แล้วมันถูกตรงนะครับอย่างนี้เลยนะครับเพราะเราได้เจ็ด หกใช่ไหมครับเนี่ยตัวบนมันเจ็ดกับเก้านะครับเราก็หกไม่มีตัวเลือกก็เจ็ด หกอย่างเดียวเลยแล้วก็เอาแปดขึ้นไปนะครับงวดนี้มันอ่าเก้ากับหนึ่งนะก็ไม่รู้นะครับเพราะมันตัวล่างเราได้แปดตัวเดียวเลยนะครับมันก็ต้องอย่างนี้นะครับเก้า แปดหรือหนึ่ง แปดใช่ไหมครับถ้าสี่ของเรานะครับสี่ตัวนี้นะครับก็ขอให้สี่นะครับเลข อัจฉริยะตัวนี้นะครับนำโชคมาให้คุณคุณท่านด้วยนะครับขอให้คุณคุณท่านโชคดีนะครับอาจารย์ก็นะครับ แบบนี้เลยนะครับ คุณครับท่านที่สั่งสมุนไพรนะครับก็ ทยอยส่งนะครับบางท่านขอบขอบคุณนะครับที่ถึงแล้วท่านก็โทรมาบอกเลยนะครับดีอกดีใจนะครับเพราะมัน ทางโรงงานเขาผลิตให้ไม่ทันนะครับคุณครับก็ห่างไปหลายวันนะครับนี่ก็กำลังทยอยส่งนะครับท่านที่สนใจก็ยังโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับครับสำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่า เราจะเอาสูตรตัวไหนนะครับมาผสมกันนะครับก็ขอให้ท่านเอาไปใช้ให้ถูกกันแล้วกันนะครับท่านมีโชคท่านก็เห็นท่านเองนะครับดูของท่านมาถึงนี่นะครับสูตรทุกแนวของอาจารย์นั้นท่านครับมีที่มาจริงๆนะครับแล้วก็ยังไม่สะดุดนะครับทุกสูตรที่นำไปและลงไปนะครับงวดนี้ตัวช่วยของเรานะครับก็ขอให้โปรดนะครับตัวช่วยออกด้วยเลยนะครับสี่ แปด สี่ เก้านะครับก็แบบนี้เลยนะครับไม่ทราบว่าจะมาครบหรือเปล่าถ้าไม่ครบก็ลองดูนะครับนี่มีแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองสวัสดีขอบคุณครับ